เซนเตอร์เขาเรียกว่าตัวแรกกับ Oppo เนาะ
กับ เปิดตัวกับ Oppo
ใช่ค่ะใช่
ของปีนี้เลย ประเดิมเรียกว่ามงคลมหาฤกษ์เราเลย
เอา
แอนงงแปลว่าอะไร
คนว่างง อ่ะวันนี้ได้มาร่วมกับ Oppo เป็นไงบ้าง
เออ
ใช่ค่ะ วันนี้ได้มาร่วมงานกับ Oppo นะคะ ได้เป็นหนึ่งในครอบครัวของ Oppo Thailand แล้วนะคะเป็นเกียรติมาก
ค่ะ
ๆ เลยที่ เลือกแอนมาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ไว้ใจในแอนที่เลือกแอนวันนี้ค่ะ
เออ เสน่ห์ของ Oppo รุ่นนี้เป็นยังไงคะแอนค่ะเท่าที่ลองใช้สัมผัสแล้ว
ได้สัมผัส
สำหรับแอนนะคะ มุมมองของแอนที่ได้มาจากการใช้ Oppo Reno 11 Series 5G นะคะ ได้influence จากสิ่งภายนอกจาก
ค่ะ
natural environment ของเราในเรื่องของดีไซน์นะคะ ได้จากEarth Fire Wind Water ในสิ่งธรรมชาติที่อยู่รอบข้างเราเสมอ
อืม
แล้วใน Portrait Expert นะคะ อย่างเช่นตอนแอนต้องออกงานนู่นนี่แอนต้องถ่ายรูปต้องลงรูปตลอดเวลาใช่ไหมคะแต่แอนไม่ได้แบบพกกล้องมาตลอดเวลา
อ่า
แอนก็รู้ว่าแอนไว้ใจได้ในเรื่องของกล้องแล้วก็ตรง ตอนถ่ายรูป
ฟีเจอร์ต่างๆเนาะอืม
ใช่ค่ะ เพราะว่าการที่เรามั่นใจในตัวเองหรือว่าอยากลงรูปอะไรใด ๆ ใช่ไหมคะ
อืม
มันต้องมาจากกล้องที่ดีที่เสริมความสวยจากภายในออกมาภายนอก
อ่ะเจแอนช่วยขายเลยค่ะ
แอนช่วยขาย
เจ้าของแบรนด์และพี่เจแอนขาย Oppo Reno 7 Series หน่อยลูก
เออขาย Oppo
เอาเมื่อกี้ที่หนูเพิ่งพูดไปอันนี้ไม่ได้ขายใช่ไหม
เอาใหม่ขายใหม่ขายใหม่เชิญชวน
เชิญชวนแฟนๆมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับ
เชิญชวนแฟน
ค่ะ
Oppo
ค่ะ ก็อยากเชิญชวนแฟน ๆ ทุกคนนะคะ ที่ติดตามแอนแล้วก็ติดตาม บิลกินนะคะ แล้วก็ติดตาม Oppo Family ด้วยนะคะ มาอยู่ในครอบครัวของ Oppo ด้วยกันนะคะ เราอยู่ในครอบครัวทีมแอนโทเนียแล้ว แต่มาอยู่ด้วยกันในทีม
ๆอืม
Oppo Thailand ด้วยกันนะคะ มากกว่าแค่เป็นโทรศัพท์ที่ถือพกทุกวัน แต่เป็นเครื่องที่เป็นเพื่อนของเราที่อยู่กับเราเสมอนะคะ
เออ นี
ในเรื่องขอ่งการส่งข้อความเรื่องเน็ตlimited
เด็ดเหรอ
edition ใช่ไหมคะ แล้วก็การดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครเลย
อ๋อ อืม
แล้วก็ในการถ่ายรูปที่เราลงรูปลงสวย แล้วก็ไม่ต้องไปพบอะไรแบบใหญ่ ๆ กับเราตลอดเวลานะคะ
อ่า
เป็นเพื่อนมากกว่าเป็นโทรศัพท์ค่ะ
นี่ขายเก่งมาก
อ่ะเดี๋ยวย้อนกลับเดี๋ยวจะย้อน
อ่ะถามถึงดราม่าดราม่าพี่แอน
ว่าละ
กลับเรื่องดราม่าอีกทีนึง
เจอเยอะ
<laughs> ถึง
แอน
มากรายวันเลย
เวลาละ ค่ะ
อ่ะเรื่อง
ย้อน
ก่อนหน้านี้พี่แม
กลับไปดราม่าเรื่องเดิม
เรื่องพี่แมทลูก
ค่ะ
ได้เคลียร์ได้มีการพูดคุยกับพี่แมทธิวเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างหรือยัง
อืม
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
เราทำความเข้าใจกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะแอนค่ะ
ก็สำหรับแอนนะคะที่แอนได้บอกแล้วอะค่ะแอนส่วนมากแอนไม่ค่อยโฟกัสในเรื่องของดราม่าอยู่แล้วแอนก็บอกว่าทุกอย่างมันมีเหตุผล
อืม
เพียงแค่เราอาจจะไม่รู้เหตุผลฝั่งเราก็ได้
อืม
แต่ว่า
อืม
แอนไม่ได้คิดอะไรมากในเรื่องนี้เลยแอนทำงานแต่ละวันแอนไม่มีเวลาที่จะมาโฟกัสในเรื่องของดราม่าเล็กๆแบบนี้ค่ะ
เออ
จริงๆทุกคนมี
เออ
right ที่จะเลือกว่าเขาจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไร หรือว่าจะ
อืม
มีมุมมองที่บวกหรือลบ เพียงแค่เราจะเลือกฝ่ายไหน
เออ อืมสำหรับตัวแอนเองแอนซีเรียสไหมกับการที่แบบว่าอาจจะไม่เอ่ยเขาเรียกว่าตำแหน่งเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ อืม จริงๆแอนเชื่อว่าทุกอย่างเหมือนที่แอนบอกเกิดขึ้นด้วยเหตุผลแล้วแอน
อืม
แอนพัฒนาตัวเองแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้ตัวเองมากพอที่จะได้สร้างตำแหน่งที่สูงสุดในเวลา
อืม อืม
35 ปีของประเทศไทยนะคะ
เออ
แล้วก็แอนเชื่อว่ามันมาจากเรื่องของการเคารพมากกว่าค่ะ แต่ว่าถ้าไม่เอ่ยตำแหน่งก็ไม่เป็นไรเพราะแอนเชื่อว่าแอน
เออ
จะเติบโตมากกว่าแค่ตำแหน่งที่แอนได้รับแล้ว
อืม
ได้ไป
เออ
ค้นหาเหตุผลหรือว่าถามจากผู้จัดงานอะไรว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างไหม
อืม แล้วติดตามข่าวบ้างไหมลูก
ติดตามนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ไปเข้าไป
อืม
ค้นหาเหตุผลหรืออะไรค่ะเพราะว่ามันเกิดขึ้นไปแล้วเราไม่ควรที่จะเอาสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตมาทำให้เรากังวลทุกวัน
ค่ะอ่า ไปแล้วอืม เออในส่วนของการออกมาให้สัมภาษณ์ของ
เรา move on ไปข้างหน้าอย่างเดียว
ใช่ค่ะเราควรที่จะ move on อะไรเล็กๆแบบนี้เราก็
เออ
move on ไม่ต้องคิดเยอะ
เอออย่างการที่เจ้าของห้างเขาออกมาบอกว่าคือสคริปต์จริงๆมีการ
มัน
อ
อะไรอย่างเงี้ยคือเคืลียร์แล้วว่ามันไม่ได้มีการห้ามพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยแอนได้เห็นข่าวหรือคลิปนั้นบ้างไหมลูก
มค่ะ อืม ได้เห็นค่ะแต่ว่าไม่ได้คิดเยอะเลย
อืม เออ
แต่วันนั้นงานที่
ใช่
move on
ไปงานมีโอกาสได้เจอกันไหมครับ
ได้เจอค่ะแต่ว่าเหมือนตอนนั้นแอนรีบเข้างานเพราะว่าแอนเดี๋ยวแอนต้องออกบินเดินทางบินไป
อ่า
Cambodia อยู่แล้วก็ตอนแอนได้ถึงงานพี่แพนอาทิวก็ต้องไป
อ่า เออ
เป็นพิธีกรแล้ว
อืม
อ่า
ไม่แล้วมันก็ยาวมาเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แอนไปเจอพี่ลิเดีย
อย่า
อืม
มีคนไปบอ
อืม
กว่าปั่นข่าว
ใช
ว่าแอน่ไม่ทักไม่คุย
อันนี้คือ false fake news
อันนี้คือ
Fake
ค่ะ
fake news
news
ใช่ค่ะบอกไว้เลยว่าแอนได้ไหว้พี่ลิเดียนะคะแอนไม่ได้
เออ เออ
เออ
เป็นเด็กที่ไม่มีมารยาท
ใช่
โอ
แอนเกิด้แอน อาจจะมีดราม่าที่เกิดขึ้นแต่ว่าแอนไม่ได้เอามาเรื่องของ personal เลย
เออเออ
เพราะว่างานคืองานแล้วก็ personal life คือ personal life
อ่า
พี่ลิเดียก็เป็นผู้ใหญ่แอนก็ต้องไหว้พี่เขาแอนได้เจอแต่ว่าอาจจะไม่เห็นในกล้อง
อืม ค่ะ
เลยคนอาจจะไม่ได้คิดว่าแอนไหว้แต่ว่าจริงๆแอนไหว้แล้วก็สวัสดีด้วยค่ะ
โกรธไหมพอเจอ fake news แรงขนาดเนี้ย
เออ fake news แรงมาก
เออ
ก็ถ้าถามว่าโกรธไหมไม่ได้โกรธแต่ว่าอยากให้ทุกคนระวังในสิ่งที่เขาพูดแล้วก็สิ่งที่เราใช้โซเชียล
โซเชียล
อืม
ต่างๆนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่เห็นเราไม่ควรที่จะมาสร้างประเด็นเอง เพราะว่ามันมีหลายอย่างที่เกิดขึ้นเหมือนที่ตอนพี่แมทธิวไม่ได้เอ่ยชื่อมันมีเหตุผลเบื้องหลังที่เราไม่รู้หรือว่าเราไม่เห็นแต่มันไม่ได้แปลว่ามันคือความจริง
อื ม อืมอืมอืม อืม แอนสตรอเออ
ทักทายเออ
ทักทายอะไรกันยังไงบ้างไม่รู้
ไม่ค่ะเพราะว่าเรื่องของแอนเชื่อนะคะว่าเรื่องของพี่แมทธิวกับเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เกี่ยวกับพี่ลิเดียเลยเราก็ไม่ควรที่จะต้องมา mix ทุกอย่างใช่
อืม พี่ลีเดียเออ มาพูดเป็น topic สำหรับแอนเรารับยังไงอะลูกกับ
แอนยินดีที่จะร่วมงานกับใครก็ได้ค่ะแอนไม่ได้คิดมากงานก็คืองานค่ะ
เออ เออแอนอะไรทำให้เรา strong กับทุกอย่างทั้งเจอ fake news เจอดราม่า
ทุกอย่างดรา ม่า
อืม
มาตลอดอะไรอย่างเงี้ยลูก
ที่แอนได้ตื่นขึ้นมาแล้วก็มีคนรักแอนเสมอแล้วก็ได้ทำงานที่แอนชอบทำทำให้แอน push ตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกวันค่ะถ้าแอนเอาเวลามาโฟกัสในเรื่องของดราม่าแอนก็จะไม่มีความสุขในชีวิต
เออ อืม สูญเสีย energy ด้วย
ใช่
แอนกังวลไหม
ค่ะ
เออ
ว่ามันแบบข่าวมันจะเลยเถิดไปโยงคนนั้นคนนี้เข้ามามั่วไปหมดอะไรเงี้ย
อืม
ก็ แล้วแต่คนค่ะแต่ว่าสำหรับแอนนะคะ
อืม
แอนไม่ค่อยติดตามเรื่องดราม่าค่ะ แล้วก็ไม่อยากให้คนอื่นติดตามเรื่องดราม่า
เออ
as well ด้วยค่ะ <laughs> คิดเป็นภาษาอังกฤษละ
<laughs> เออ
อยากให้ทุกคนเอาแพลตฟอร์มเราไปดูอะไรที่ positive ให้ตัวเองมากกว่า
เออไอคิดว่า จะจบไหมฮะปีนี้ดราม่าเราหรือมันจะมีอีกมาเรื่อย
ดราม่า หรือว่าเราต้องพร้อม
มา
ๆหรือเราต้องพร้อมตั้งการ์ดตั้งป้อมไว้ตลอด
ตลอดตลอดเวลา
จริงๆดราม่ามันเกิดขึ้นด้วยการที่เราไม่เข้าใจกันละกันใช่ไหมคะก็อยากให้ทุกคนเปิดใจเปิด
อืม อืม
open mindset มากขึ้นในเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ละวันนะคะ
เออ
เราไม่จริงๆ ไม่อยากให้มีดราม่าอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าไม่มีดราม่ากระเทยก็ไม่สนุกเนาะ
เออ <laughs> กระเทยก็ไม่จอย
วันนี้คือกระเทยเมาค่ะวันนี้
มองเป็นเรื่องจอยๆไป
คือเขาเรียกว่าดราม่า boost energy พี่กระเทย
วูดเอเนจี
อืมค่ะ แต่ขอให้ใช้แพลตฟอร์มเป็นอะไรที่ผลักดันพลังบวก
เออ
เออ
มากกว่านะคะ
ไม่ fake
เออ
ใช่ค่ะ
news
เพราะว่าการที่เรา fake news มันจะทำให้ชื่อเสียงของคนอื่นเสียไป แล้วก็เราไม่อยากทำแบบนั้นใส่คนอื่น
เออ
เพราะว่าเราทำมาถึงจุดนี้แล้วเราต้อง push กันละกัน
เออ การเสพข่าวเหรอฮะแอนขาอยากจะให้แบบแฟนแฟนนางงามแฟนแอนหรือว่าฝั่งไหนก็ตามเนี่ยเขาเสพข่าวยังไงในการวิเคราะห์มีการแยกแยะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งเชื่อ100%
ถ้าเกิดขึ้นกับแอนนะคะ ก็ได้ขอให้ได้ยินจาก ทางแอนหรือว่าทีมแอนเลย
ได้ยินจากปากแอนเอง
เออ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันอาจจะแบบซับซ้อนกันนิดนึงแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ยินความจริงจากฝ่ายของแอนก็
อืม อืม
อย่าเพิ่งไปปั่นกัน
เออเออ
อ่ะอีกเรื่องดีกว่าเรื่อง
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
อ่า
ใหญ่
MU ของเรามีการเปลี่ยนแปลงผู้ถือหุ้นยังไงคะแอน
ค่ะ ค่ะ
ได้
พอจะทราบข่าวไหม
เออ
ข่าวมายังไงบ้างแอน
MU
จริงๆแอนยัง
แอนแอนนี้ <laughs> แอนนี้ว่ายังไงบ้าง
อ่ะแอนรู้
แอน
คะ
อะไรมา
นี้ว่ายังไงบ้าง
แอนรู้อะไรมา
จริงๆแอนยังไม่ได้ติดตามข่าวนี้เลย
เออ
เพราะว่าแอนมางาน Oppo
อ่
จริงเหรอ
ค่ะ
า
ใช่ค่ะ วันนี้แอนมาที่งานเปิดตัว Oppo Reno 11 Series 5G นะคะ
โอ้แต่ข่าวมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
ใช่แต่เรายังไม่ได้ยิน
เตรียมตัวมางาน
เรายังไม่
Oppo นานไปลูก
ใช่แต่ว่าเรายังไม่ได้ยินข่าวที่ออกมา
อ่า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 
อันนี้คือข่าวที่เราประเด็นไปเองใช่ไหมคะ
เออเออเออ
เราไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นแต่ว่า
แอนได้ยินอะไรมาบ้าง
เอางี้ตอนที่แอนเห็นข่าวแอนตกใจไหมหรือว่าเราเฉยๆเราโอเคทราบเรื่อง
เฉยๆทราบเรื่องค่ะเพราะว่ามันไม่ได้เรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับแอน
อ่า เออเออเออ
ยกเว้นที่แอนเป็น Miss Universe Thailand ใช่ไหมคะ แอนก็สนับสนุนทุกอย่างที่
เออ
Miss Universe ทำ เขาก็เป็นแพลตฟอร์มที่
เออ
empower แล้วก็ inspire ผู้หญิงทั่วโลกค่ะแล้วก็หวังว่า
เออ
คนที่เป็นเจ้าของใหม่หรือว่าจะเป็นที่จะ
อืมอืม
มีส่วนร่วมในองค์กรจะ continue ให้นี่เป็นแพลตฟอร์มที่ดีขึ้นทุกวัน
เออ
ณ
ไม่ได้มีผลอืม
ตอนนี้แอนเหมือนเป็นแหล่งข่าวที่ใกล้เคียงที่สุดที่เราสามารถ
เออ
หาได้แอนไปรู้อะไรมาบ้างลูก
แหล่งข่าวใกล้ชิด
แอนยังไม่รู้อะไรเลยค่ะ
แอนได้เข้าร่วมประชุมกับเขาไหมฮะ
<laughs> บางครั้งค่ะบางครั้งก็จะซูมบ้างค่ะไม่
เออ
โอ้
ค่ะ
<laughs> คอยตาม
มา มาค่ะถ้าแอนรู้อะไรเดี๋ยวแอนค่อยมาบอกนะคะแต่ว่าตอนนี้ยัง
เออ
เออ
ไม่รู้อะไรค่ะ
แอนแล้วมันกระทบไหมพอถ้าสมมติว่ามีการเปลี่ยน
มีการเปลี่ยนแปลง
เจ้าของหรืออะไรเงี้ยมันจะกระทบกับการทำหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่เราใน part นี้ไหมลูก
สำหรับแอนไม่ค่ะเพราะว่าแอนไม่มีสัญญากับ Miss Universe โดยตรง
อ่า
ใช่ค่ะแอนแค่เป็นรองอันดับหนึ่ง
อ๋อก็ไม่ต้องเซ็นใช่ไหมเออเออ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้ว แล้วในฐานะที่เราเป็นนางงามมิสยูนิเวิร์ส
อืม
ค่ะ
เรามีความเห็นมุมมองยังไงเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ถ้ามันเกิดขึ้น
เอางี้ดีกว่าในฐานะเราเข้าไปเฉียดมงที่สุดแล้ว
อืม
แล้วพี่กระเทยลุ้นกันมากแล้วคราวนี้พอมันมาอยู่ในมือของ แม็กฝั่งเม็กซิโกแล้วกันลาตินอะไรเงี้ยเขาก็เลยกลัวกลัวใจกันว่าหลังจากนี้จะส่งนางงามไปแบบไหนดีอะไรเงี้ย
ค่ะ จริงๆ แอนเชื่อว่าถ้าเรามี ผู้บริหารในองค์กรที่ดี เขาจะเลือกคนที่เหมาะสมกับองค์กรมากที่สุด
อ่า
เขาจะเลือกคนที่ เป็น empowering inspirational woman อยู่แล้ว แล้วก็ถ้าแอนได้เลือกคนที่จะส่งไปแอนเชื่อว่าทาง
เออ
Miss Universe Thailand จะเลือกคนที่เหมาะสมมากที่สุดในเวลานั้นค่ะ
แสดงว่าแอนเชื่อว่าต่อให้จะเปลี่ยนกี่
เออ
กี่เจ้าของ
เจ้าของก็ไม่กระทบกับมงสาม
เออ
ไม่ค่ะ หวังว่า
หวังว่า
ใช่
แอนก็ได้แต่หวังเหมือนกัน
<laughs> แล้วแอนก็หวังว่าเหมือนกัน
ใช
แอนแต่พี่กระเทยเขาก็แบบคอมเมนต์กันว่าถ้าจากนี้ถ้าแบบเป็นอย่างนั้นจริงๆก็คงคนไทยก็แบบว่าก็
่
ไทยแลนด์จะมงยากอะไรอย่างเงี้ย
คง งงยากอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จะแบบขนาดนั้นไหม
เราก็ไม่รู้เนอะเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นได้ แต่ว่าแอนขอให้คนที่ได้มาเป็นตัวแทนของประเทศไทย เป็นผู้หญิงที่แข็งแรง แล้วก็เข้าใจในเรื่องของการแข่งขัน
เออ
แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดเพื่อคนไทยอยู่แล้วค่ะ
อืมเขาอืม
บอกกระเทยก็ใจเย็นๆเนาะ
พี่กระเทยอย่าเพิ่ง มาตีกันนะคะ
เออ
<laughs> ค่ะก็
อืม
เชื่อว่าทุกอย่างมันจะ เกิดขึ้นด้วยเหตุผล
อ่าเขาประกาศเมื่อไหร่คะเขาจะประกาศเมื่อไหร่
ประกาศอะไรคะ
ประกาศ announce เมื่อไหร่คะข่าวนี้
ประกาศข่าวใหญ่เมื่อข่าวใหญ่เมื่อไหร่
ยังไม่รู้ค่ะ
ยังเป็น official
<laughs> ยังไม่รู้ค่ะ ยังไม่รู้
เออ
ก็แถลงคือ
คืนนี้เหรอคะ คืนนี้ค่ะ
เออ เออ เหรอ
เที่ยงคืนด้วยค่ะ
เที่ยงคืนค่ะ
เออ แอนทราบเรื่องแอนไม่ตกใจเหรอไม่ตกใจ
ถ้าถามว่าตกใจไหมคะ ก็ตกใจอยู่แล้ว เพราะว่าเราเพิ่งได้
อืม
เจ้าของใหม่ใช่
อ่า
เออ
ไหมคะ แต่ว่าแอนเชื่อว่า ทุก เพราะ Miss Universe เป็นแพลตฟอร์มที่ทุกคนติดตามมันมากับ passion มันมากับความ
อ่า
รักจริง ๆ
อืม
แล้วก็หวังว่าคนต่อไปจะ carry passion อันนี้ต่อไปให้ผู้หญิงทุกคนได้มาร่วมงาน แล้วก็มาร่วมมือมาเป็นองค์กรที่ยิ่งใหญ่ค่ะ
แอนในระยะเวลาที่เหลือที่แอนยังเป็นรองอันดับหนึ่งอยู่
เออ
กับการทำงานต่อไปมันจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างไหมฮะกังวลถึงเรื่องนี้บ้างไหมฮะเพราะว่ามีการเปลี่ยนผู้ถือหุ้นแล้วหรืออะไร
ไม่ค่ะไม่เพราะว่าแอนไม่ได้เซ็นสัญญากับ Miss Universe
อืมอืม
หลังจากที่แอนได้รับตำแหน่งแล้วแอนเป็น
อ่า
Miss Universe Thailand มีสัญญากับ
อ๋อ
Miss Universe Thailand
เฉพาะไทยแลนด์เท่านั้น
ใช่
แล้วแอนได้เจอแม่แอนบ้างไหมฮะ
ยัง
ยังเลย
ยังค่ะยัง
เออแล้วเราทราบเรื่องจากไหนอ่ะ
โซเชียล
<laughs>
โซเชียลค่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ